สวัสดีครับ เลิศชายจากเซี่ยงไฮ้ครับ เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีข่าวลือในวงการท่องเที่ยวนะครับ ว่าจะมี OTA หรือ Online Travel Agent ของจีน ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่รายหนึ่งอาจจะต้องปิดกิจการ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซานะครับ OTA หรือ Online Travel Agent ของจีนเนี่ยนะครับ ถ้าในระดับ top 3 top 3เนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งก็คือเสือเฉิงหรือ Ctrip นะครับ ส่วนแบ่งตลาด 52% สำนักงานใหญ่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ อันดับ 2 ก็คือ Fliggy ของอาลีบาบาหรือเฟยจู อันเนี้ยส่วนแบ่งตลาด 21% สำนักงานใหญ่อยู่ที่หางโจว มณฑลเจ้อเจียงข้างๆเซี่ยงไฮ้นี่แหละครับ ส่วนอันดับ 3 คือถงเฉิง ส่วนแบ่งตลาด 14% นะครับ สำนักงานใหญ่จะอยู่ที่ซูโจว มณฑลเจียงซูข้างๆเซี่ยงไฮ้รอบๆนี่แหละครับทั้งหมด นั่งลุ้นข่าวกันครับ จนถึงเมื่อวานหวยออกมา ปรากฏว่าเป็นถงเฉิง แต่ไม่ใช่ปิดกิจการนะครับ ถงเฉิงเนี่ยเป็น online travel agent ถ้าลำดับของโลกเนี่ยอยู่อันดับ 5 ถ้าของจีนเนี่ยอยู่ลำดับ 3 เขามีบริษัทลูกอยู่ 2 บริษัทนะครับ บริษัทหนึ่งก็คือถงเฉิงอี้หลง ถงเฉิงอี้หลงเนี่ยจะขายออนไลน์ ขายโรงแรมนะครับ ขายตั๋วเครื่องบิน ขายทัวร์ขนาดเล็กที่เรียกว่าเสี่ยวเปาถวนนะครับ แล้วก็ขายติ้งจื้อคือขายทัวร์แบบ tailor-made คือทัวร์ประกอบเองนะครับ ตามใจของผู้ซื้ออยากจะไปตรงนั้นอยากจะไปนี่เอาทัวร์มาประกอบกัน ลักษณะนี้นะครับ ของถงเฉิงอี้หลงเนี่ยได้ไปต่อ อีกบริษัทลูกอีกบริษัทหนึ่งก็คือถงเฉิงกัวหลี่ อันนี้เป็น บริษัท agent แบบออฟไลน์นะครับ รับเอาแพ็กเกจทัวร์กรุ๊ปใหญ่ๆเนี่ยในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยไปใส่ shelf ขายของผ่านที่เราเรียกว่าเหมือนเตี้ยน ก็คือเป็นร้านค้าย่อยๆ ที่อยู่ในภาคตะวันออกเนี่ย120 กว่าร้านนะครับ โดยประมาณ แล้วร้านค้าย่อยเนี่ยจะเป็นร้านค้าออฟไลน์ที่คนจะเดินไปเจอไปซื้อที่ร้านเอง ไปดูแคตตาล็อกไปซื้อเอง ไอ้นี้ไม่ได้ไปต่อครับ เป็นส่วนที่ต้องถูกเลือกให้ปิดกิจการ สิ่งที่บ่งบอกนะครับคืออะไรนะครับ มันประกอบกับอีกข่าวหนึ่ง เมื่อวานนี้เช่นกันนะครับ ที่สือเจียจวงมณฑลเหอเป่ย อีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท เหอเป่ยเทียนเอ๋อเป็นบริษัทออฟไลน์เหมือนกันนะครับ ขายทัวร์กรุ๊ปใหญ่ๆเหมือนกัน ปิดกิจการตามกันไปครับ สิ่งที่บ่งบอกคืออะไร จริงๆแล้วนะครับ สัญญาณ disruption ของการขายทัวร์แบบกรุ๊ปใหญ่ๆ แบบออฟไลน์เนี่ยส่งสัญญาณกันมานานแล้ว แต่ครั้งนี้ผมว่าเป็นการ confirm สัญญาณที่ชัดเจน สิ่งที่ได้ไปต่อก็คือเป็นทัวร์ในขนาดเล็ก ขายออนไลน์ที่คนไม่ต้องเจอกันนะครับ เป็นทัวร์แบบ tailor-made ถงเฉิงอี้หลงเนี่ยเคยทำกับททเซี่ยงไฮ้อยู่หลายโครงการ ปีก่อนนู้นนะครับ เราทำ segment ในเรื่องของ ทัวร์ที่เป็น กลุ่มคู่รักนะครับ เป็น ทัวร์ที่ไปแบบไปฮันนีมูน ทัวร์ที่ไปแบบสถานที่โรแมนติกได้ผลมากครับ ปีที่แล้วก่อนเกิดภาวะโควิด เราทำในเรื่องของ wellness กับทางถงเฉิงอี้หลง นะครับ ที่กำหนดไว้เนี่ยนิดหน่อยนะครับ ปรากฏว่าได้ดีมากกว่าคาด สิ่งที่บอกเอาไว้คือ สิ่งที่จะไปได้ สิ่งที่จะได้ไปต่อก็คือทัวร์ที่เรียนให้ทราบก็คือออนไลน์ ทัวร์ขนาดเล็ก ทัวร์ segment ทัวร์แบบ tailor-made นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนในวันนี้ ก็คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยในอีก 3 เดือนหรือ 6 เดือนข้างหน้า ท่านโชคดีครับ ท่านได้รับรู้ก่อน สู้ๆนะครับททท.จะอยู่เคียงข้างกับท่าน จะสู้ไปพร้อมๆท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ